กราบสวัสดี สวัสดีนะครับผม พี่ๆน้องๆทุกท่านที่รับชม คลิปของผมวันนี้จะมาแนะนำเรียนนำ เรียนเสนอ เหรียญรุ่น เจริญพรพันล้านนะครับหลวงปู่บุญมา หลวงปู่บุญมา ท่านอยู่ที่สำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับ ปู่บุญมานี่ก็ อยู่อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ จองไป แค่2รุ่นนะครับ2รุ่นพอได้รุ่นเนาะ ก็ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะครับว่า จะได้เนื้ออะไร นะครับก็ จะประมาณนี้นะครับผม หลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับ นี่นะครับ รูปแบบสวยนะครับ นั่งพาน แต่ชื่อเป็นเจริญพร หน้าหลัง นี่นะครับใบจอง เดี๋ยวแล้วผม จะแกะลุ้นนะครับผมได้มา2ลุ้น <laughs> เก็บเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ต้องเก็บเยอะผม โดยทีมงานอะไรเนี่ยแพ็ค ทีมสายบุญ BY กันทลักษ์ BY วอนกันทลักษ์นะครับ สีน้ำเดิมนะครับ เก็บอย่างละเล็กละน้อยครับผม เก็บพอได้ลุ้นนะ เผื่ออนาคตข้างหน้าจะมีคนถามหา <laughs> ไม่มีก็เก็บไปนะครับเพราะผมสายเก็บ เก็บก็เก็บไม่เยอะนะครับไม่ได้เก็บเป็นลังครับเพราะว่าต้นทุนไม่เยอะ นี่นะครับกล่องสีเขียวเลย มาดูรุ่นเลย จะทองไฟหน่อย เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ เนื้อทองทิพย์ ต่อโค้ดตรงไหน ด้านหลังนะครับแค่ด้านหลัง นี่นะครับ โอเค ผมยังไม่เห็นเลขโค้ดเลยน่าจะตรงนี้นะครับเลขโค้ด <coughs> เลขโค้ดอยู่ที่ น่าจะเป็น52 5425นะครับ มาดูด้านหน้า ฟึบ โอ้โห รายการนี้รายการอะไรนี่ เป็น ผมว่าน่าจะเป็นหน้ากาก เงินหรือปากกาไม่แน่ใจนะครับ ไม่มีรายการ ผ่านไปหนึ่งลุ้นนะครับ เดี๋ยวมาแกะลุ้นที่สอง ไม่ได้ลงยานะครับไม่เป็นไร ได้หน้ากาก ปากกาก็พอ มาดูเหรียญนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ซาตินครับคุ้มเลยครับ ได้ซาตินคุ้มเลยครับ นี่เดี๋ยวดู เลขโค้ดอะไร908นะครับชัดเจนชัดเจน ดูด้านหน้าจะลงยาไหมครับ ฟึบ โอ้โห คุ้มครับ เหรียญนี้ครับ ก็จะเขียนว่าเจริญพร เจริญพรพันล้านนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้สวยงามครับผม เหรียญซาตินลงยา ซาตินลงยาสวยงาม ก็มีไว้2เหรียญนี้ก็โอเคแล้วนะครับผม ท่านใดที่ ยัง ไม่มีก็ตอนนี้ ลุ้นไม่แพงนะครับเพราะว่าผมเห็นอยู่ในเพจ ก็ประมาณ 300นี่ไงครับประมาณนี้ยังไม่รวมส่งนะครับ ลองเข้าไปดูได้นะครับท่านที่ชื่นชอบนะ โอเคคลิปนี้ก็ขอจบ นำเสนอแค่นี้ก่อนนะครับผม คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ ขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีร่ำรวยทุกท่านนะครับ สวัสดีครับอย่าลืมเข้ามากดติดตามและกดไลค์ผมนะครับ สวัสดีขอบคุณมากๆครับ